โรงเรียนอนุบาลยะลาค่ะก็มีการคุมเข้มถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของเด็กๆยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะสำหรับการเรียนการสอน
ค่ะ
บรรยากาศของโรงเรียนอนุบาลยะลานะคะโดยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลานายไพศาลว่องพานุสกุลค่ะก็ได้เผยว่าทางโรงเรียนนะคะมีนักเรียนต่อห้องจำนวน สามสิบถึงสามสิบสอง คนยังคงมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยของนักเรียนในห้องเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของนักเรียนซึ่งการใส่แมสเป็นมาตรการที่นักเรียนนั้นมีความคุ้นชินแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงผู้ปกครองนะคะก็ยังคงให้ความร่วมมือในส่วนของการเปิดแมสบ้างในระยะเวลาที่นักเรียนต้องทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเช่นการใช้เวลาเล่นในสนามหรือการสวมใส่หน้ากากอนามัยยังคงคำนึงถึงสุขภาพนักเรียนและผู้ปกครองด้วยค่ะในส่วนของอนาคตหากมีนโยบายยกเลิกการสวมใส่หน้ากากอนามัยทางโรงเรียนก็จะมีระบบคัดกรองนักเรียนเพิ่มมากขึ้นเพราะภาคใต้ยังมีอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกบ่อยนักเรียนที่มีสุขภาพไอจามและมีน้ำมูกก็ต้องหาทีมคัดแยกนักเรียนเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่าไม่ติดเชื้อโควิดรวมไปถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยของเด็กนักเรียนซึ่งก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะช่วยลดและป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเสริมความแข็งแกร่งให้นักเรียนซึ่งถ้าหากนักเรียนมีการป้องกันที่ดีก็เชื่อว่าลดการแพร่กระจายของโรคค่ะ